มหาวิทยาลัย ธรรม สมัยที่ท่านอาจารย์มั่น พักอยู่ พระธุดงค์ทยอยกันเข้าออก วัดหนองผือ ไม่ค่อยขาด แต่ละวัน มหาวิทยาลัย ธรรม พอตกหน้าแล้ง ของพรรษาที่สาม ก็มีญาติโยม จากบ้านหนองผือ นา ใน ไปอาราธนาท่าน ให้มาโปรดที่หมู่บ้านนั้น ท่านรับคำนิมนต์เขาแล้ว ไม่นาน ญาติโยมก็พร้อมกันไปรับท่าน มาจำพัก และ จำพรรษาที่บ้าน หนองผือ ตำบลนาใน อำเภอพรรณานิคม จังหวัด สกลนคร ท่าน ออกเดินทาง จากบ้านโคก มาบ้านหนองผือ ด้วยเท้าเปล่า และพักแรม มาตามรายทาง ราว สามถึงสี่คืน จึงถึงหมู่บ้าน หนองผือ เพราะทาง เต็มไปด้วยป่าดง พงลึก ต้องดันดน ซอกซอน มาตลอดสาย จนถึงหมู่บ้าน หนองผือ เพียงไม่กี่วันที่มาถึงบ้าน หนองผือ ท่านเริ่มป่วยเป็นไข้มาลาเรีย แบบจับสัน ชนิด เปลี่ยนหนาวเป็นร้อน และ เปลี่ยนร้อนเป็นหนาว ซึ่งเป็นการทรมานอย่างยิ่ง อยู่แรมเดือน ไข้ประเภทนี้ ใครโดนเข้า รู้สึกจะเข็ดหลาบ ไปตามตามกัน เพราะเป็นไข้ชนิดที่ ไม่รู้จักหาย ลงได้ เป็นเข้ากับรายใดแล้ว ตั้งแรมปีก็ไม่หาย คงแอบมาเยี่ยมเยี่ยม มองมอง อยู่ทำนองนั้น คือหายไปตั้ง สิบห้าวัน หรือเดือนหนึ่ง นึกว่าหายสนิทแล้ว ก็กลับมา เป็นเข้าอีก หรือตั้งเป็นเดือนเดือนแล้ว ก็กลับมาเป็นอีก ซึ่งเคยเขียนเรื่องไข้ระบาดนี้บ้างแล้วว่า ถ้าลูกเขยเป็น ก็อาจทำเอาจนพ่อตาแม่ยายเบื่อ ถ้าพ่อตาหรือแม่ยายเป็น ก็ทำเอาจนลูกเขยเบื่อ เพราะทำงานหนักหนาอะไรไม่ได้ แต่รับประทานได้มาก นอนหลับสนิทดี ชนิด ไม่รู้จักตื่น และ บ่นได้เก่ง ชนิด ไม่หยุดปาก พอให้คนดี เบื่อกันดี นั่นแล ผู้เป็นไข้ชนิดนี้ ใครไม่เบื่อเป็นไม่มี เพราะเป็นไข้ที่ น่าเบื่อเอามาก ทีเดียว ทั้งนี้ เนื่องจากสมัยนั้น ไม่มียาแก้กันให้หาย เด็ดขาดได้เหมือนสมัยนี้ เมื่อเป็นเข้าแล้ว ต้องปล่อยให้หายไปเอง มิฉะนั้น ก็กลายเป็นโรคเรื้อรัง ไปเป็นปีๆ ถ้าเป็นเด็กโดยมาก ก็ลงพุง จนกลายเป็นเด็กพุงโต หรือพุงโร หน้าไม่มีสีสัน วรรณะเลย ไข้ประเภทนี้ ชอบเป็นกับคนที่ เคยอยู่บ้านทุ่ง ทุ่ง แล้วย้ายภูมิลำเนา เข้าไปอยู่ ในป่าตามไร่นา แม้คนที่เคยอยู่ป่า เป็นประจำมาแล้ว ก็ยังเป็นได้ แต่ไม่ค่อยรุนแรง เหมือนคนมาจากทางทุ่ง และชอบเป็นกับพระธุดงคกรรมฐาน ที่เที่ยวชอบ ซอกแซก ไปตามป่าตามเขา โดยมาก สำหรับผู้เขียนแล้ว ถ้าเป็นสิ่งที่มีค่า ควรออกอวดโลกได้ เกี่ยวกับไข้ชนิด เข็ดหลาบตลอดวันตายนี้ ก็คงได้อวดอย่างเต็มภูมิ ไม่ยอมแพ้ใครง่ายๆ ทีเดียว เพราะเคยโดนมา มากมาย หลายครั้ง และรู้ฤทธิ์ของมัน ชนิดไม่กล้าสู้ ตลอดวันตายเลย ขณะเขียนก็ยังกลัวอยู่เลย แม้มาอยู่บ้านหนองผือ ปีแรก ก็โดนไข้นี้ ดัดสันดานจนตลอดพรรษา และเตลิดถึงหน้าแล้ง ไม่ยอมหายสนิทได้เลย จะไม่ให้คิดลาภอย่างไร เพราะพระก็คือคนที่มีหัวใจ และรู้จักสุขทุกข์ดีชั่วอย่างเต็มใจเช่นเดียวกับคนทั่วทั่วไป นั่นเอง สิ่งที่น่าคิด น่ากลัว จึงต้องคิด ต้องกลัว เช่นเดียวกับคนทั้งหลาย ท่านพักอยู่ที่หนองผือ ปรากฏมีพระเณรมากขึ้น โดยลำดับ เฉพาะภายในวัด ในพรรษาหนึ่งหนึ่ง ก็มีถึง ยี่สิบ ถึงสามสิบกว่าองค์อยู่แล้ว นอกจากนั้น ยังมีพระเณร พัก และจำพรรษาอยู่ตามหมู่บ้านเล็กๆ แถบใกล้เคียงอีกหลายแห่ง แห่งละสององค์บ้าง สามองค์บ้าง สี่ถึงห้าองค์บ้าง แห่งละเก้าถึงสิบองค์บ้าง วันประชุมทำอุโบสถ ปรากฏมีพระมารวมทำอุโบสถถึง สามสิบ ถึงสี่สิบองค์ก็มี รวมทั้งในวัดและบริเวณใกล้เคียงแล้ว มีพระเณรไม่ต่ำกว่า ห้าสิบ ถึงหกสิบองค์ นอกพรรษายังมีมากกว่านั้น ในบางครั้ง และมีมากตลอดมา นับแต่ท่านไปจำพรรษาที่นั่น เวลากลางวัน พระเณรต่างปลีกตัวเข้าไปอยู่ในป่าลึก นอกบริเวณวัด เพื่อประกอบความเพียร เพราะป่าดงที่ตั้งสำนัก รู้สึกกว้างขวางมากเป็นสิบสิบกิโล ยิ่งด้านยาวด้วยแล้ว แทบจะหาที่สุดป่าไม่เจอ เพราะยาวไปตามภูเขาที่มีติดต่อกันไปอย่างสลับซับซ้อน จนไม่อาจพรรณนาได้ อำเภอพรรณานิคม ทางด้านทิศใต้ โดยมากมีแต่ ป่าแต่เขาทางนั้น จนไปจดจังหวัดกาฬสินธุ์ ฉะนั้น เวลาท่านพระอาจารย์มั่นไปพักอยู่วัดหนองผือ จึงเป็นจุดศูนย์กลาง แห่งพระธุดงค์กรรมฐาน ดีมาก ที่ท่านต้องมารวมฟังปาติโมกข์ และฟังโอวาทตามโอกาสตลอดเวลา เกิดข้อข้องใจทางด้านภาวนาขึ้นมา ก็มาศึกษาได้สะดวก พอออกพรรษาหน้าแล้ง ท่านผู้ประสงค์จะขึ้นไปพักอยู่บนเขา ก็ได้ ในถ้ำ หรือเงื้อมผา ก็ได้ จะพักอยู่ตามป่าดง ธรรมดา ก็สะดวก เพราะหมู่บ้านมีประปรายอยู่เป็นแห่ง แห่งละสิบหลังคาเรือนบ้าง ยี่สิบถึงสามสิบ หลังคาเรือนบ้าง แม้บนไหล่เขา ก็ยังมีหมู่บ้านเล็กๆน้อยๆที่อาศัยทำไร่ทำสวนอยู่แทบทั่วไป แห่งละห้าถึงหกหลังคา ซึ่งปลูกเป็นกระต๊อบเล็กๆพอได้อาศัยเขาโคจรบิณฑบาต บ้านหนองผือ ตั้งอยู่ในหุบเขา ซึ่งทั้งสี่ด้านหรือสี่ทิศ มีป่าและภูเขาล้อมรอบแต่เป็นหุบเขาที่กว้างขวาง พอสมควร ประชาชนทำนากัน ได้สะดวกเป็นแห่งๆไป ป่ามีมาก ภูเขาก็มีมากสนุก เลือกหาที่วิเวกเพื่ออัธยาศัย ได้อย่างสะดวกเป็นที่ที่ไป ฉะนั้น พระธุดงค์จึงมีมากในแถบนั้น และ มีมากทั้งหน้าแล้งหน้าฝน สมัยที่ท่านอาจารย์มั่นพักอยู่ พระธุดงค์ทยอยกันเข้าออกวัด หนองผือ ไม่ค่อยขาดแต่ละวัน ทั้งมาจากป่า ทั้งลงมาจากภูเขา ที่บำเพ็ญ มาฟังการอบรม ทั้งออกไปป่า และขึ้นภูเขา เพื่อสมณธรรม ทั้งมาจากอำเภอ จังหวัด และภาคต่างๆ มารับการอบรม กับท่านมิได้ขาด ยิ่งหน้าแล้ง พระยิ่งหลั่งไหลมาจากที่ต่างๆ ตลอดประชาชน จากอำเภอและจังหวัดต่างๆ ทั้งใกล้ และไกล พากันมากราบเยี่ยม และฟังโอวาทท่าน มิได้ขาด แต่ล้วนเดินด้วยเท้าเปล่า กันทั้งนั้น นอกจากผู้หญิง ที่ไม่เคยคิด เดินทางไกล และคนแก่เท่านั้น ที่ว่าจ้างล้อเกวียน เข้าไปส่งถึง วัดหนองผือ จากทางอำเภอพรรณานิคม เข้าไปถึง หมู่บ้านหนองผือ ถ้าไปทางตรง แต่ต้องเดินตัดขึ้น หลังเขาไปราวห้าร้อยเส้น ถ้าไปทางอ้อม โดยไม่ต้องขึ้นเขา ก็ราวหกร้อยเส้น ผู้ไม่เคยเดินทางไป ไม่ตลอด เพราะทางตรง ไม่มีหมู่บ้าน ในระหว่าง พอได้อาศัย หรือพักแรม ส่วนทางอ้อม ยังพอมีหมู่บ้านบ้าง ห่างๆ ซึ่งไม่ค่อยสะดวกนัก พระที่ไป หา ท่านต้องเดินด้วยเท้ากันทั้งนั้น เพราะไม่มีทางที่รถยนต์ พอเข้าไปได้ แม้รถมี ก็เฉพาะที่วิ่งตามทางใหญ่ จากจังหวัด ถึงตัวจังหวัดเท่านั้น ทั้งไม่ค่อยมีมาก เหมือนสมัยนี้ ไปผิดเวลาบ้าง ก็มีหวัง ตกรถ และเสียเวลา ไปอีก หนึ่งวัน